Na'el คุณปู่
Matthew
คุณปู่
ฝากดูแล Na'el และอนาคตด้วย
คุณปู่
ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว Matthew
นั่นอะไรนะอาวุธนั่นมัน ไม่ใช่เบลดนี่
เอาล่ะพอเลย อยากจะไฟกันนะใช่ไหมมาไฟกับฉันดิ
ปกติฉันไม่ถนัดเรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่ การตีสองหน้าเป็นงานถนัดของฉัน
ไรเฟรมคล็อก
แล้วจะเอาไงดีล่ะ ชุก
อันตราย
ฉันเลยชอบความตั้งใจของนายจริงๆเลยนะไอ้หนู ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลุง Rex คนนี้ดีกว่า
ฉันได้ประกอบบารานิสเข้าด้วยกันเพื่อเพิ่มพลังเป็น2 เท่า เป็นไงล่ะการพัฒนาเพื่อการนองเลือดของฉัน
จัดการเลยกริมเมอร์
เอาละนะ
จะมีหรือไม่มีเหล่าโมเบียสก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
Na'el
แต่สุดท้าย ผู้คนก็จะหันมาฆ่ากันเองอยู่ดี
ฉันเคยได้ยินมาจากเมเลีย มันคือของขวัญจากอาวิสเธอว่างั้นนะ
ที่นี่เหรอ
ใช่แล้ว ฐานทัพของเราผู้ปลดปล่อย
นี่ท่านต้องการจะลบล้างพวกเรามากขนาดนั้นเลยเหรอครับ ท่านพระเจ้า
ฉันรู้สึกดีที่ได้อยู่ที่นี่นะ มันทำให้ฉันได้มีทางเลือกของตัวเอง
พูดจริงนะ แค่รู้ว่าจะต้องสู้เพื่อใครสักคน นั่นแหละคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
แม้จะสร้างโลกที่สมบูรณ์แบบสำหรับพวกเขาเอง มนุษย์ยังต้องการสิ่งที่เหนือกว่า
Matthew พี่ก็ยังโลกสวยอยู่สินะ
I've seen that look before. The stare of your fearful looking.